ในเยอรมันนะคะเขาชื่อ Sehkraft นะคะก็คือความแข็งแรงของการมองเห็นนะคะอันนี้แปลเองนะคะตรงตัวเนาะแล้วในนี้เนี่ยหกสิบแคปซูลเล็กๆเปิดให้ดูเปิดให้ดู ชอบที่จะเปิดแบบนี้เพราะว่าจะเหลืออันนี้ไว้ปิดอีกทีนึงเพื่อจะได้ถนอมเพราะว่าแบบเมื่อก่อนถ้าเปิดออกมาหมดแล้วตรงเนี้ยมันจะมีฝา เขาจะมีฝาที่แบบเรากินง่ายสะดวกคลิปกรอบแต่ว่า ตัวเองอ่ะเลือกที่จะเปิดแค่นี้แค่เอาเม็ดออกมาได้แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมแล้วก็ปิดฝาสนิทเหมือนเดิมก็คือซีลกันสุญญากาศดูดูในหน้าตานะโอเคให้ดูก่อน สัก โซ ในนี้นะถ้าเทก็ออกมาก็จะแบบนี้แล้วก็ถึงจะใส่มือ โอ้นะสังเกตว่าการวิจัยของ แอมเวย์ เนี่ยแม้กระทั่งบรรจุภัณฑ์แม้กระทั่งผลิตภัณฑ์เขามีความหมายนะเปิดออกมาแล้วยังมีช่องเล็กๆให้ดักไว้ตรงนี้นะมองเห็นไหมคะมองเห็นไหมดูนะต่อหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งครั้งนะแล้วก็เราหน้าตาอย่างเงี้ยแล้วทานง่ายทานง่ายมากนะเด็กก็ทานได้เพราะว่ามันลื่นเราแบบไม่ติดคอเดี๋ยวทานให้ดู วันนี้ยังไม่ได้กินเดี๋ยวทานให้ดูเลย ภูมิใจโซคราวนี้เนี่ย ถามว่าอย่างที่น้องนาบอกอะถ้าเราอยากได้สารอาหารที่ป้องกันป้องกันการเสื่อมของดวงตาเราป้องกันการเสื่อมของการมองเห็นเนี่ยสารอาหารในธรรมชาติก็มีทั่วไปแครอทเรากินแครอทเรากินเม็ดอัลมอนด์เรากินไข่กินอะโวคาโดกินได้นะดีไม่ใช่ไม่ดีนะคะถ้าเรามีกินเลยนะคะไม่ต้องกลัวแต่คำถามคือในชีวิตประจำวันของเราน่ะมีเวลาไปหาสารเอาสารอาหารเหล่านั้นน่ะ ได้ไหมได้ให้ได้ครบให้ได้สารอาหารที่เพียงพอกับการป้องกันความเสื่อมป้องกันต่อต้านอนุมูลอิสระที่จะเกิดขึ้นกับเลนตาเราสายตาของเราอย่างเงี้ยนะคะแครอทอย่างเงี้ยดีแล้วดอกดาวเรืองอย่างเงี้ยเอาจริงอ่ะแบบจะไปเอาเก็บดอกดาวเรืองมาทำสลัดกินเองอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่ค่อยมีโอกาสอย่างนี้เนาะเนาะแล้วแบบว่าอย่างอยู่เมืองไทยก็ผักบุ้งอะไรอันนั้นก็แบบมันดีสารอาหารในธรรมชาติดีอยู่แล้วดีที่สุดแต่เราก็ต้องเลือกว่าต้องปลอดภัยไม่มีการปนเปื้อนไม่มีสารปนเปื้อนแล้วก็คือได้สารอาหารที่ครบสมบูรณ์จริงๆย้อนกลับมาของเราเป็นทางเลือกในหนึ่งเม็ดเนี่ยในในในหนึ่งแพ็กเกจเล็กๆเนี่ยมุงมิงเนี่ยมีหกสิบแคปซูล นะคะข้างขวดนิวทริไลท์บอกว่าแค่วันละหนึ่งเม็ดนะคุณเพียงพอแล้วเท่ากับว่าเรากินได้สองเดือน เราสามารถจะดูแลดวงตาของเราได้สองเดือนเลยแล้วในราคาในนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักธุรกิจ เอ บี โอ แล้วเนี่ยเราจ่ายแค่สามสิบสามยูโร สามสิบสามจุดนิดเฉลี่ยแล้วอ่ะ เอ่อหนึ่งครั้งเนี่ยห้าสิบเซนนิดนิดอ่ะยังไม่ถึงหนึ่งยูโรเลย ถามตรงๆในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยเงินห้าสิบเซนทำอะไรได้ไหมแทบไม่ได้เลยถูกไหมคะนมชีสอะไรเนี่ยแพงบางทีไปนั่งร้านอาหารเนี่ยทิปเนี่ยถ้าให้หลักเซนหลักอะไรเนี่ยแบบเขาก็แบบว่าเขาก็ไม่โอเคแล้ว อยากจะบอกว่าเงินห้าสิบเซนต์กับการดูแลสุขภาพดวงตาเราสุขภาพสายตาของเรา แล้วถ้าเป็น อี บี โอ นะ คุณสามารถที่จะแบบ standing order ก็คือทำ เอส โอ พี ได้อีกนะคะ ถ้าเกิดคุณออเดอร์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามครั้ง ออเดอร์ที่สาม คุณได้ลดจากราคาทุนไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่รู้จะถูกขนาดไหนอะแบบว่าถูกแทบจะแบบได้ฟรีเลยไม่เอาไม่เป็น เอ บี โอ เป็นนักธุรแบบเป็นแค่ลูกค้าอยากแค่เป็นแค่ลูกค้าอย่างนี้นะก็คือสองเดือนเนี่ยจ่ายแค่สามสิบเก้ายูโรยังไม่ถึงสี่สิบเลยสำหรับสองเดือนสำหรับคนที่ไม่ต้องการธุรกิจเดือนละยี่สิบยูโรเนี่ยแบบว่าคือมันก็ถูกอะเงินยี่สิบยูโรทำอะไรแบบว่าไม่แบบเทียบไม่ได้กับเอ่อสุขภาพของดวงตาเราเห็นด้วยไหมคะถ้าเห็นด้วยส่งหัวใจรัวๆเลยนะแล้วยังไม่หมดนะคะในหนึ่งแม่นะขอพูดนะคะอยากพูดในหนึ่งแคปซูลเล็กๆที่ให้ดูตะกี้เนี่ยขออ่านนะขออ่านนะคะเพราะว่าแบบเออนะในเนี้ยมีวิตามิน เอ ถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยนะคะเบต้าแคโรทีนเนี่ยสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมไลโคพีนเนี่ย หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมนะคะซีแซกทิน สองจุดสี่ มิลลิกรัมลูทีน สิบสอง มิลลิกรัมแล้วก็ธาตุสังกะสีนะคะซิงค์ สองจุดหก มิลลิกรัมไม่มีสารปรุงสีไม่แต่งกลิ่นไม่ปรุงสีไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสารกันเสียต่างๆก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมชาติปลอดภัยนะคะกินไปเลยไม่กลัวต้องกลัวตกค้างในตับในไตนะคะแล้วดวงตาเนี่ยไม่เพียงแต่ดวงตาของเราดวงตาของคนในบ้านเราลูกเราหลานเราอย่างนี้นะถ้าดีขนาดเนี้ยคือแบบว่าไม่รู้จะบอกไงอ่ะใครไม่กินเรากินอ่ะใครไม่ใช้เราใช้นะคะก็คือถ้ามันดีถ้ามันใช้อ่ะเราก็ส่งต่อไปถ้าเราไม่ส่งต่อเท่ากับว่าเราเห็นแก่ตัวถูกไหมคะเพราะนั้นเนี่ยมาเหอะกินเหอะขอร้องนะคะประทับใจมากแล้วประทับใจใน แอมเวย์ ทุกตัวทั้งแคตตาล็อกนะคะขอบคุณน้องนาที่ให้ข้อมูลดีๆขอบคุณทีมงานขอบคุณน้องๆขอบคุณน้องแนทที่ให้โอกาสแบ่งปันประสบการณ์ขอบคุณนะคะแล้ว